สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนคะวันนี้ก็กลับมาพบครูเช่นเคยนะคะครูก็ชื่อครูอะไรคะจำได้ไหมเนี่ยครูศรินยาพลอาจนะคะสอนวิชา Creative Writing นะคะนอกจากครูจะสอนวิชา Creative Writing แล้วนะคะครูยังสอนวิชาภาษาอังกฤษเสริมแล้วก็ภาษาอังกฤษหลักนะคะสอนชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะคะซึ่งนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกเนี่ยจะรู้จักครูดีนะคะอ่าโอเคค่ะวันนี้นะคะเนื้อหาที่คุณครูจะให้นักเรียนเรียนนะคะก็ขอต่อยอดไปเมื่อคราวที่แล้วนะคะเพราะว่าเราทำแบบฝึกหัดเกี่ยวกับเรื่องของ feeling and emotion ดังนั้นนะคะคุณครูจะมาทบทวนนักเรียนนะคะว่าเมื่อคราวที่แล้วน่ะที่คุณครูให้ใบงานไปนะคะให้ไปหาความหมายนะคะคำต่างๆเนี่ยนักเรียนมีความหมายหาความหมายได้เหมือนกันกับคุณครูหรือเปล่านะคะเราจะไป step ทีละ step นะคะโอเค everyone are you ready? Okay, I think you ready. Let's see. The first one, in love. In love ดูหน้าแบบนี้มีหัวใจแบบนี้นักเรียนคิดว่าเขาเป็นยังไงคะอ่ะครูทำลูกศรดีกว่าเนาะจะได้เห็นชัดๆ in love เป็นไงคะมีความรักอ่าเหมือนกันใช่ไหมคะถ้าเหมือนกันก็โอเคค่ะถ้าคนไหนไม่เหมือนกันนะคะนักเรียนแก้นิดนึงนะคะต่อมาค่ะ everyone repeat after me. Furious. Furious แปลว่าอะไรลูกควันออกหูทำไงถึงควันออกหูเนี่ยโกรธมากๆมีความหมายว่า very angry. Angry ก็โกรธแล้วนะแต่นี่คือโกรธมากจนควันออกหูอะค่ะคือโกรธมากนั่นเองนะคะต่อมาค่ะ cold. Cold แปลว่าอะไรลูกหนาวนะคะหนาวอ่ะมันหนาวมากเลยตอนนี้บ้านเราหนาวไหมลูกไม่หนาวนะคะตอนนี้ร้อนนะคะแต่ต่างจังหวัดนี่ครูดูข่าวนะก็ยังหนาวอยู่นะคะต่อมาค่ะนักเรียน disgusted. Repeat after me. Disgusted แปลว่าอะไรลูกเอ่อขยะแขยงไม่ชอบไม่ชอบเลยนะคะบางคนอาจจะเอ่อไม่ชอบบางสิ่งบางอย่างอะไรอย่างนี้นะกินไม่ได้เลยอะไรเงี้ยก็จะ disgusted นะคะต่อมาค่ะ sleepy. For example ตอนนี้นักเรียนนะคะกำลังตื่นมาแต่เช้าแล้วมาเรียนวิชา Creative Writing นักเรียนเป็นไงคะโอ้ I'm sleepy ฉันง่วงนอนมากเลยเข้มแข็งค่ะนักเรียนสู้ๆครูเป็นกำลังใจให้ไม่ง่วงนอนนะคะคำต่อมาค่ะ hot. Repeat after me. Hot แปลว่าอะไรลูกมันร้อน มันร้อนนั่นเองนะคะ แต่ถ้าเราจะบอกว่าอากาศมันร้อนเราพูดว่า the weather is hot หรือเราจะพูดว่า it is hot แต่ถ้าเราร้อนล่ะ I'm hot มีความหมายหลายแบบนะ คำแรกคือฉันร้อนจริงๆอ่ะเหงื่อออกเลยเนี่ย กับอันที่สองคือเป็นคนที่แบบเป็นไงคะ มีเสน่ห์มากๆเลย I'm hot ช่วงนี้ฮอตมากเลย เคยได้ยินใช่ไหมฮอตมากเลยตอนเนี้ยอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ความหมายในที่นี้ก็คือร้อนนั่นเองนะคะฉันร้อนอ่ะ happy แปลว่าอะไรคะ มีความสุขนะคะ อ่ายกตัวอย่างเช่นวันนี้นะคะ คุณแม่ซื้อขนมมาฝากนักเรียนก็ happy ใช่ไหมคะ หรือว่าตอนท้ายคาบเนี่ยนักเรียนทำแบบฝึกหัดของคุณครู แล้วได้คะแนนเต็ม นักเรียนก็ happy นะคะคำต่อมาค่ะ hungry repeat after me hungry แปลว่าอะไรคะ น้ำลายไหลออกมาขนาดนี้ หิวข้าวสิคะ หิวอ่ะ อาจจะไม่ได้หิวข้าวนะ หิวทุกสิ่งทุกอย่างก็ได้นะ หิวอ่ะ คนมันหิวอ่ะ น้ำลายมันก็เลยไหลใช่ไหมคะ alright อย่าลืมทานข้าวก่อนนั่งเรียนนะคะ นักเรียนต้องดูแลสุขภาพตัวเองนิดนึงนะ ช่วงนี้ครูเป็นห่วงนะคะ คำต่อมาค่ะ shy แปลว่าอะไรลูก shy แก้มแดงเลย เวลาออกมาหน้าห้องเนี่ยไม่ไหวละ เขินมากเลย นั่นคืออายนั่นเองนะคะ อาย อายเพื่อน บางคนนะมือสั่นเลยก็มีนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ คนที่มีความขี้อายมากๆเนี่ย ครูขอให้นักเรียนค่อยๆปรับตัวนะ เวลาเราไปอยู่ในระดับมัธยมเนี่ย เราต้องออกมา present หน้าห้องอยู่แล้วอะ present งานอะไรอย่างเงี้ย Don't be shy ไม่ต้องอายนะคะ คำต่อมาค่ะ scare scare รู้สึกกลัว อ่า อย่างเช่น เห็นครูภาษาอังกฤษเดินมาหืม I'm scared of teacher ศรินยาพลอาจ I'm scared of teacher ศรินยาพลอาจ ฉันรู้สึกกลัวคุณครูศรินยามากเลย อ๋อ นักเรียนไม่ต้องรู้สึกกลัวครูนะคะ นักเรียนควรรู้สึกกลัวเกรดที่นักเรียนจะได้รับมากกว่านะคะ ตั้งใจเรียนเยอะๆนะคะ ครูมีเกรดสี่ให้ทุกคน แต่ว่าไม่ได้แปลว่าทุกคนจะได้เกรดสี่นะคะ มีให้ตั้งแต่เปิดเทอมแล้วค่ะ คะแนนลดลงเรื่อยๆนะคะ ตามการทำงานและการสอบนะคะ ขอให้นักเรียนขยันนะคะ ต่อมาค่ะ exhausted แปลว่าอะไรลูก Oh, forget you have to repeat after me exhausted แปลว่าอะไรคะเอ่อมันเป็นไงคะ เหนื่อยมากเลย ความหมายเหมือนกับคำว่า tired แต่มีความ extremely กว่า หนักแน่นกว่า นั่นคือ very tired คือเหนื่อยมากๆเลยนะคะ exhausted เหนื่อยมากนะคะ เหนื่อยมาก อย่างเช่นตอนนี้นักเรียนมีงานมีกิจกรรมเยอะๆมากเลยนะ ในช่วงโควิดเนี่ย หนูก็ไม่ได้หยุดใช่ไหม หนูก็ I am exhausted ฉันเหนื่อยมากเลยนะ สู้ๆนะ ครูเป็นกำลังใจให้นะ โอเคค่ะ sad sad แปลว่าอะไรลูก น้ำตาไหลขนาดนี้ เศร้าค่ะ เศร้ามากเลยนะคะ ไม่ต้องเศร้านะคะ คนไหนที่กำลังเศร้าๆอยู่นะคะ ควร happy นะคะ เราควรจะมีความสุขไปด้วยกันนะคะ ในปี สองพัน เท่าไหร่คะ ยี่สิบเอ็ด นะคะ คำต่อมาลูก surprise surprise แปลว่าอะไรคะ อ๋อ นั่นก็คือรู้สึกประหลาดใจ อ่า จดไปดูค่ะ ถ้าคนไหนไม่ได้เหมือนคุณครูนะคะ หนูเขียนไปได้เลยนะคะ แก้ได้เลยค่ะ surprise รู้สึกประหลาดใจงุนงงอ่ะ เช่น กลับบ้านไป อยู่ดีๆ แม่ซื้อเค้กมาให้อ่ะ เราไม่ได้บอกแม่ เราไม่ได้คาดหวังอะว่าเราจะได้กินเค้กเลยวันนี้ แต่เราได้กินน่ะ นั่นก็คือสิ่งที่เรา surprise นั่นเองนะคะ คำต่อมาค่ะ angry แปลว่าอะไรลูก โกรธ แต่ความหมายกับคำนี้แตกต่างกันนะ ความจริงมันก็เหมือนกันนั่นแหละ แต่เวลาฝรั่งที่เขาใช้เนี่ย ชาวต่างชาติเนี่ย เจ้าของภาษาเขาใช้เนี่ย furious จะรู้สึกแบบโกรธมาก โกรธมาก ควันออกหู อันนี้ก็โกรธ ไม่ใช่ว่าไม่โกรธนะ โกรธ แต่อันนี้โกรธแรงกว่านะคะ มีการระดับความโกรธนั่นเองนะคะ คำสุดท้าย everyone repeat after me bored bored แปลว่าอะไรลูก รู้สึกเบื่อ หลายคนนะคะ ชอบพูดคำว่า I'm boring I'm boring I'm boring แปลว่าฉันน่าเบื่อลูก เราไม่พูดนะคะ เราต้องพูดว่า I'm bored ฉันรู้สึกเบื่อ โอเคค่ะ next slide นะคะะเดี๋ยวครูขอปรับตรงนี้ก่อนนะคะ โอเคค่ะ How is it feeling? โอเคค่ะ ก่อนที่กิจกรรมในหน้านี้นะคะนั่นครูก็ให้นักเรียนทบทวนเนื้อหาจากอันนี้ไปแล้วใช่ไหมคะ เนื้อหาในนี้เราทบทวนไปแล้ว ดังนั้นสิ่งที่จะให้ทำในกิจกรรมหน้านี้นะคะ เรามาดูซิว่าแต่ละภาพเนี่ยนักเรียนจะจำได้ไหมว่าคำศัพท์ต่างๆเนี่ยที่เราเรียนไปแล้วเนี่ย เอ๊ะ เขาจะรู้สึกอะไรเนี่ย อ่า เรามาถือว่าเรามาทบทวนนะ everyone are you ready? Alright, we will go together with step by step. How is the feeling? Look at the picture. Picture. The first one, he is disgusted. And then he's hungry. Hungry หรือเปล่า He's cold. นักเรียนคิดว่าเขาเป็นไงคะ โห กินจานได้ขนาดนี้ก็ต้อง hungry exactly ใครยังไม่ทันทานข้าวเช้ามีไหมคะ ทานข้าวเช้านะคะ ดีต่อสุขภาพนะคะ He is hungry นะคะ Next picture, look at the picture. How is he feeling? นักเรียนหลายคนกำลังเป็นณตอนนี้นะคะครูมั่นใจนะคะ The first one, he is sleepy, and then he is happy, and then he is angry. Which one is correct? อันไหนถูกคะ He is sleepy. เก่งมากค่ะ ง่วงนอนไงคะ ไม่ไหวแล้ว ตื่นแต่เช้ามานั่งเรียนวิชาภาษาอังกฤษนะคะ สู้ๆค่ะ เป็นกำลังใจอีกแล้วค่ะ I always cheer you up. Next picture. How is he feeling? ดูหน้าสิคะ เป็นไงคะ The first one, he is hot. หน้าแบบนี้คือร้อนเหรอคะ นักเรียนคิดว่าเขาร้อนไหมคะ ต่อมาค่ะ He is shy. คิดว่าอายไหมคะแบบนี้คำสุดท้ายค่ะ He is angry. Which one is correct? คำไหนถูกต้องคะ He is angry. โอ้ เก่งค่ะ Good job, everyone. เขาโกรธไงคะ โกรธมากเลย บางคนโกรธเป็นแบบนี้นะ พยายามใช้พลังนะคะ ที่ตัวเองมีอยู่นะคะ โอเคค่ะ Next picture. How is he feeling? ดูหน้าสิคะ The first one, he's surprised, and then he's tired, and then he's bored. คำนี้ครูไม่ได้สอนหนูนะ คำนี้แปลว่า tired แปลว่าเหนื่อยนะคะ เหนื่อยนะคะ แต่คำนี้ bored แปลว่าอะไรลูก อะไรคะ อะไรคะจำได้ไหมคะ รู้สึกเบื่อนะคะ หนูคิดว่าคำไหนคะ ประโยคไหนคะ ถูกต้องคะ นั่นคือ surprised. He is surprised. รู้สึกแปลกใจนะคะ ประหลาดใจนั่นเองนะคะ โอเค Look at the picture and can you guess how is he feeling? The first one, he's scared, and then he is in love, and then he is shy. นักเรียนดูหน้าเขา ปิดหน้าขนาดนี้ คิดว่าเขาเป็นไงคะคำตอบคือ นักเรียนคิดว่า he is shy. Exactly, he is shy. เขินมาก อายมากนะคะ ไม่เอาไม่อายนะคะ เราเป็นเด็กนักเรียนโรงเรียนอนุบาลพิบูลเวชนะคะ You should be confident. ต้องมีความมั่นใจนะคะ Next picture. How is he feeling? Look at the picture. โอ้โห ใส่แว่นตายังเป็นรูปหัวใจขนาดนี้ คำตอบก็ต้องเป็น he is in love. He is in love แปลว่าอะไรคะ in love มีความรักค่ะกำลังมีความรัก คนมีความรักก็จะเป็นทุกอย่างจะเป็นหัวใจใช่ไหมคะอ่าเราไม่จำเป็นต้องมีความรักกับเอ่อเฉพาะคนในครอบครัวนะ เรามีกับสุนัขก็ได้อ่าอย่างครูเนี่ยชอบมากรักสุนัขมาก มันไม่ใช่แต่จะมี boyfriend girlfriend นะคะ เรามีความรักกับเพื่อนมนุษย์เราได้เช่นกันนะคะ รักเพื่อนอะไรอย่างนี้นะคะ แต่นี่เขาน่าจะมีความรักกับสาวสักคนนะคะเนี่ย โอเค next picture. How is the feeling? Oh, the first one, he's angry, and then and then he's scared, and then he's sad. นักเรียนว่าเขาเป็นไงคะ เหมือนเจอผีไหมคะ คำตอบคือ he's scared. โอ้เหมือนช็อกบางอย่างนะคะ อาจจะเจอบอสตัวเองนะคะ ตกใจเลยคะหรือเปล่าไงหรือบางคนเจอหน้าครูตกใจนะคะ อย่าตกใจนะคะนักเรียน ครูก็ ตกใจนักเรียนเช่นกันนะคะ <laughs> ไม่ต้องตกใจนะคะ โอเค next picture how is it feeling ควันออกหูได้ขนาดนี้ นั่นต้องเป็นไงคะ He is furious furious โกรธมากๆ โกรธจนควันออกหู very angry นั่นเองนะคะ คือโกรธมากเลยอะไหนใครเคยโกรธบ้างยกมือขึ้นดิ Raise your hand ครูเคยโกรธนะคะ โกรธมากๆเนี่ยครูจะไม่พูดเลยนะคะ แต่ว่าบางคนนะคะโกรธก็จะโวยวายนะแต่ครูโกรธนี่ครูไม่พูดเลยนะคะ คือโกรธมาก เช่น เช่นโกรธนักเรียนไม่ทำการบ้านนี่จะโกรธมากๆเลยนะคะทำการบ้านนะคะ ตอนวันนี้อารมณ์ดีนะคะ นักเรียนทำการบ้านนะ อ่า โอเคค่ะ next picture How is he feeling คุณคิดว่าเขารู้สึกไงคะ โอ้ หน้าตานะคะ หนึ่งค่ะ he is hot สองค่ะ he is happy คิดว่า happy ไหมคะหน้าอย่างนี้คะ ต่อมาค่ะ he's bored เป็นไงคะนักเรียนคิดว่าคำตอบคือ he's bored เก่งมากค่ะ he's bored นะคะ นั่นคือ โอ้ รู้สึกเบื่อ เรียนวันนี้เบื่อมากเลย ไม่เบื่อนะคะนักเรียน ไม่ต้องรู้สึกเบื่อนะคะ เราเรียนเราเจอหน้ากันนะคะ จะได้มีความสุขนะคะ พยายามทำความ พยายามทำทุกวันให้มีความสุขนะ ไม่ต้องเบื่ออะไรมากๆนะ ถ้าเบื่อมากๆนี่หันฟังเพลงก่อนนะอารมณ์ดีแล้วค่อยกลับมาเรียนก็ได้นะคะ ขอให้มีความสุขก่อนนะ โอเคค่ะ next picture how is the feeling โห หิมะตกขนาดนี้ ก็ต้องเป็นไงคะ he is cold he is cold โอ้หนาวอ่ะ ฉันเขาหนาวอ่ะ คนเนี้ยเขาหนาวสิคะ อากาศมันหนาวมาก แต่บ้านเราไม่หนาวนะลูก บ้านเราเป็นไงลูก บ้านเราร้อน อืม ไม่เป็นไรนะ ร้อนเรา ถ้าอยากเราหนาวมากๆ เราไป Dream World นะคะ ไป Dream World มันก็จะมีเอ่อเมืองหิมะใช่ไหมคะ คนไหนเคยไป อ่า ครูชอบไปเล่นนะคะ อากาศหนาวดีนะคะ Next picture how is he feeling ทำหน้าแบบยี้มากเลย And the first one he's happy happy ไหมเนี่ยหน้าอย่างเงี้ย The second one he's scared and then he is disgusted disgusted หรือเปล่า หรือว่า scared เหมือนขยะแขยงใช่ไหมคะ รังเกียจใช่ไหมคะ คำตอบคือ he is disgusted นะคะไม่ชอบอะรังเกียจอะไม่ชอบ กินไม่ได้จริงๆ มันหยีอะ Next picture how is he feeling ดูหน้าค่ะ เหมือนบางคนสอบได้ของครูคะแนนเยอะอย่างเงี้ยจะเป็นอย่างนี้นะคะคำตอบคือ he is happy เป็นเรื่องธรรมดาค่ะ คนที่สอบได้คะแนนดีๆ ก็จะ happy เป็นเรื่องปกตินะคะ เพราะเราทุ่มเทแล้วเราขยันและตั้งใจนะคะ แต่คนที่ยังไม่ได้คะแนนที่ดีนะ ไม่เป็นไรนะ พยายามนะหัวใจช่วยนะคะ Next picture How is the feeling? หลายคนกำลังเป็นนะคะ ณ ตอนนี้อยู่เลยนะคะ โอ้ยเรียนเยอะมากเลย ตารางเรียนมันมีอะไรให้มันมากเลยอะ The first one, he's pride, and then he is exhausted, and then he is angry. คำตอบคืออะไรคะนักเรียน He is exhausted นั่นคือเอ่อมีความหมายว่า very tired คือเหนื่อยมากๆ นั่นเองนะ เหนื่อยมากๆ คือมันเหนื่อยมากอะตอนนี้มันเหนื่อยมากใช่ไหมลูก อ่า ถ้าเหนื่อยก็พักก่อน แต่ว่าถ้าพักเสร็จแล้วมาเรียนวิชา Creative Writing นะคะ แล้วต่อจากนั้นก็เรียนภาษาอังกฤษเสริม แล้วอีกต่อไปก็เรียนวิชาภาษาอังกฤษหลักนะคะของครูนะคะ อ่า โอเค Next picture. How is he feeling? เขาเป็นไงคะเนี่ย ดูหน้าเขาสิคะ The first one, he's cold, and then he is sad, and then he's sleepy. นักเรียนคิดว่าเป็นไงคะทำหน้าแบบนี้ครูว่า sad นะคะ ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ he is sad. เศร้ามากเลย <laughs> ไม่เจอเพื่อนนี่เศร้ามากเลย คิดถึงเพื่อนมากเลย คิดถึงครูอ่ะ คิดถึงครูมากเลย ไม่มีครูดุแล้วอะอยู่บ้านไม่มีครูดุอ่ะ เดี๋ยวเปิดโควิดมานี่ครูจะให้การบ้านนะคะ เพื่อเป็นการตอบรับ เอ่อเขาเรียกอะไรนะ ปลอบใจให้นักเรียนไม่เจอหน้าครูนะคะ Sad. He's sad. Next picture, the last one. How is the feeling? คิดว่าเขาเป็นไงคะนักเรียน The first one, he is hot, and then he is furious, and then he is hungry. Which one you think? คำตอบคือ he is hot. โอเคค่ะ Today you learn a lot of vocabularies about feeling and emotion. อันนี้เป็นคำศัพท์เมื่อคราวที่แล้วนะคะ ซึ่งครูก็จะมาทบทวนนักเรียนใช่ไหมคะ ซึ่งหลายคนนะคะก็ทำถูกหมดเลยแล้วก็เข้าใจนะคะ เวลาเราพูดเราสามารถพูดว่า I am hot, I am furious, or I say I will say I feel furious. สามารถพูดได้แบบนี้นะคะ ดังนั้นนะคะกิจกรรมที่เกิดขึ้นวันนี้นะคะ นักเรียนหลายคนนะคะ มีความพยายามแล้วก็ออกเสียงตามคุณครูนะคะ ขอชื่นชมนะคะ แต่ว่าถ้าคนไหนนะคะเอ่ออยากจะดูย้อนหลังได้ไหมครูดูได้ตลอดเวลาค่ะ จนกว่านักเรียนจะพอใจนะคะ จนกว่านักเรียนจะเข้าใจนะคะ หลังจบคลิปวิดีโอนี้นะคะ ครูมีกิจกรรมให้นักเรียนทำนั่นก็คือทำเอ่อแบบฝึกใน Google Form นะคะ ซึ่งจะตอบคำถามทั้งหมด ยี่สิบ ข้อนะคะ นักเรียนจะไปตอบใน Google Form เมื่อนักเรียนตอบเสร็จแล้วนะคะเอ่อนักเรียนจะได้ Certificate จากครูนะคะ ส่งไปทางอีเมล ขอให้นักเรียนเขียนชื่อจริง แล้วก็นามสกุลจริงเป็นภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็อีเมลของนักเรียนนะคะ ถ้าคนไหนกรณีที่ไม่มีอีเมล นักเรียนแจ้งไลน์ส่วนตัวมาหาครูได้เลยค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะแก้ไขปัญหานี้นะคะ และถ้าในกรณีที่นักเรียนสอบผ่านเอ่อ certificate เนี่ยจะไปหานักเรียนเลยนะคะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นต้นไปนะคะ แต่ถ้าคนสอบไม่ผ่านเนี่ย คุณจะไม่ได้รับเอ่อ certificate นั้นนะคะ แต่บางคนคิดว่าตัวเองสอบผ่านแล้วมั่นใจอะ ทำไมตัวเองไม่ได้ certificate นักเรียนแจ้งครูค่ะ คุณอาจจะกรอกอีเมลผิดก็ได้ ถ้ากรอกอีเมลผิดมันจะวิ่งกลับมาหาครูนะคะ แต่คุณห้ามลืมกรอกชื่อผิดนะคะ ชื่อคุณต้องกรอกถูกนะคะ แล้วมาแจ้งครูที่ไลน์ส่วนตัวได้เลยนะคะ นักเรียน don't be shy นะคะเอ่อสามารถที่จะเข้ามาถามและสอบถามได้ตลอดเวลาเลยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการทำแบบฝึกนี้นะคะ นักเรียนสามารถทำแบบฝึกของในผ่าน Google Form เนี่ยได้จนกว่านักเรียนเนี่ยจะผ่านนะคะ แล้วก็ส่งคะแนนลงไปในอัลบั้มของห้องนั้นๆนะคะ เช่นเราอยู่ หกทับหนึ่ง เนี่ย เราก็ทำอัลบั้มของเราในวันเรียนนั้นนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปของคะแนนจาก Certificate นักเรียนได้นะคะ แล้วก็เอาไปลงในอัลบั้มรูปนะคะของวันที่เรียนนะคะ โอเคค่ะ วันนี้นะคะครูขอบคุณนักเรียนมากๆเลยนะคะ Thank you very much for your attention everyone have a nice day ขอให้นักเรียนนะคะ มีความสุขกับการเรียนนะคะ Goodbye.